Gen C Reporter วันนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฎเชียงใหม่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผลไม้โบราณทางภาคเหนือค่ะ จะมีให้รับประทานได้เฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้เท่านั้น แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นของหายากแล้วนะคะ
เอ๊ะ มันคือหน่วยหยังหานิ
ฮู้จักก่อ
อืมบ่ฮู้อืมบ่รู้จักเลยอ่ะ
บ่เคยหันเลยอ่ะ กินได้ก็นี่
ก็น่าจะกินได้แหละ
แถวเชียงใหม่นี่มีก่อหา
น่าจะมีแหละ
แล้วมันปลูกกันตี้ไหนฮะ
เออกันน่ะ
มันคือหน่วยอย่างเจ้า
มันคือหน่วยหยังครับ
วันนี้พาไปทำความรู้จักกับบะก๊อที่หมู่บ้านข้าวแท่น อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บะก๊อหรือบางพื้นที่เรียกว่าหมากค้อ เป็นผลไม้โบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคเหนือนิยมรับประทานกัน ในหนึ่งปีนั้นนะครับจะหาทานได้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเท่านั้น แต่ปัจจุบันนะครับหาทานได้ยากมากๆเลยครับ เนื่องจากมีการปลูกเฉพาะบางพื้นที่
บะก๊ออำเภอสันทรายสองสามปีก่อนนี้มันประมาณห้าหกสิบต้นวะครับครอบครัวไหนก็จะมีประมาณสักห้าหกต้นบะก๊อนี่เมื่อมันน้อยๆนี่หนามมันจะยาวครับเอาก็ เลาะหนามมันตอนประมาณสักปีขึ้นไปถึงห้าปีเพื่อให้เราขึ้นง่ายครับ ขึ้นบะก๊อมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนอายุห้าสิบเจ็ดนะครับ
ขายบะก๊อเด็ดบะก๊อเอาไปขายกาดสันทรายเจ้าขายตีเดียวเจ้าขายกาดสันทรายเนี่ยเจ้าราคาที่ถุงแปดบาทเจ็ดแกนแปดแกนเนี่ยเนี่ยจะอื้อไม่กาเจ้า ใส่บะก๊อเอาไปล้างล้างหน่วยบะก๊อเรียบร้อยแล้วก็เอาออกจากน้ำมามาคลุกกับเกลือเจ้า แล้วก็เอาตากแดด ตรงพวกมาแม่เจ้าก็กินได้ละค่ะ
มะก๊อนอกจากเฮาใจมาเป็นอาหารแล้วนะครับเฮายังป้าว่าในปับสาหรือใบลานเนี่ยเปิ่นกล่าวถึงการใจส่วนต่างๆของต้นกอหรือมะก๊อเนี่ยเอามาปรุงเป็นยานะครับซึ่งอาจก็จะมีทั้งแบบลุตองนะครับเนี่ยให้เคี้ยวแข็งแรงนะครับเป็นมะเร็งเป็นมะโหกใช้เป็นส่วนประกอบในตำรายาสมุนไพรล้านนาที่ปะในใบลานและปับสาตัวครับ
บะก๊อบัดเดียวนี้จะสูญหายไปแล้วเนาะอยากจะให้ละอ่อนรุ่นหลังได้รู้ว่าต้นบะก๊ออย่างใดครับใครจะสืบทอดเรื่องบะก๊อเนี่ยจะเพาะอย่างใด การขึ้น การปลูก การเก็บ การทำมาหาผมได้ครับ ยินดีที่จะสอนให้ แล้วก็สืบต่อไปครับ
บะก๊อที่ชาวบ้านอำเภอสันทรายยังคงรักษาและพยายามถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก หากคนรุ่นใหม่ไม่อนุรักษ์บะก๊อ ก็คงเหลือไว้แค่เพียงชื่อเท่านั้น Gen C Reporter สัตวัฒน์ทองทิพย์ นักศึกษาสาขาสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รายงาน